คุณผู้ชมประเด็นแรกที่เราต้องเกาะติดกันในวันนี้ค่ะความเคลื่อนไหวการต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จังหวัดกระบี่นะคะล่าสุดหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะถกกพช.ค่ะที่ประชุมก็มีมติเปิดไฟเขียวให้เดินหน้าก่อสร้างโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่แล้วนะคะชี้ชัดค่ะต้องการเพิ่มความมั่นคงด้านระบบไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้รองรับกำลังการผลิตในอนาคตคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้เร็วที่สุดในช่วงต้นปีหน้าขณะที่ฝั่งของกลุ่มต้านโรงไฟฟ้านะคะยังคงชุมนุมปักหลักอยู่ที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลค่ะและต้องจับตาคืนนี้ด้วยเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้ปิดล้อมพื้นที่โดยรอบเอาไว้หมดแล้วนะคะยืนยันว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการปักหลักอยู่ที่จุดนี้จนกว่าจะล้มโครงการให้ได้ความเคลื่อนไหวที่ด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลค่ะตลอดวันนี้กลุ่มผู้คัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ก็ยังคงปักหลักชุมนุมอยู่จำนวนมากนะคะนี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณโดยรอบทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ค่ะ
ท่ามกลางการตรึงกำลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสถานีตำรวจนครบาลดุสิตคอยดูแลความปลอดภัยโดยรอบหนึ่งในแกนนำเครือข่ายป้องกันอันดามันจากถ่านหินนายประสิทธิ์ชัยหนูนวลนะคะได้แถลงการจุดยืนเพื่อคัดค้านโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ก็ระบุว่า
เหตุผลหลัก ของการขับดันถ่านหินเพราะว่า
รัฐบาลชุดนี้เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มนายทุน
นายทุนถ่านหิน
โดยไม่ได้สนใจความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่และสิ่งแวดล้อมทางกลุ่มผู้ชุมนุมยืนยันนะคะจะประกาศ
ได้สัมปทานเหมืองไว้แล้วจำนวนนับไม่รู้กี่แสนล้าน แล้วทั้งโลกไม่มีใครใช้ ก็เลยต้องมายัดเยียดความตายให้กับคนไทย
ปักหลักชุมนุมอยู่ที่จุดนี้จนกว่ารัฐบาลจะยกเลิกโครงการค่ะ
เหตุผลหลักของการขับดันถ่านหินเพราะว่า นายทุนถ่านหิน ได้สัมปทานเหมืองไว้แล้วจำนวนนับไม่รู้กี่แสนล้าน แล้วทั้งโลกไม่มีใครใช้ก็เลยต้องมายัดเยียดความตายให้กับคนไทย เราขอประกาศว่า ถ้ารัฐบาลไม่ประกาศยกเลิกโรงไฟฟ้าถ่านหิน เราทั้งหมดจะไม่กลับ เราจะอยู่ที่นี่ และ คนจังหวัดกระบี่ จะมาเพิ่มอีกนับหมื่นคน
นี่แหละค่ะเป็นการประกาศจุดยืนออกมาล่าสุดจากฝั่งผู้คัดค้านโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่นะคะซึ่งก็บอกว่าถ้ารัฐบาลไม่ยกเลิกโครงการจะปักหลักชุมนุมกันที่ทำเนียบเป็นอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะบรรยากาศตลอดทั้งวันนี่ก็มีช่วงที่อึมครึมหลายครั้งค่ะผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าเวลาประมาณ
ค่ะ ค่ะ
15:30 น.อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะตำรวจพยายามจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่การชุมนุมบางส่วนเนื่องจากไปปิดกั้นทางเข้าออกทำเนียบนะคะทำให้กลุ่มผู้คัดค้านนั้นเข้าใจผิดคิดว่าเป็นการกดดันให้ออกจากพื้นที่ก็เลยเกิดการปะทะกันขึ้นค่ะแต่ว่าเหตุการณ์จนถึงขณะนี้นี่เรียกว่ากลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว โดยพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรค่ะก็เข้าไปเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้งหนึ่งขอให้ย้ายกลับไปยังจุดที่ขอชุมนุมเอาไว้คือเดิมทีกลุ่มผู้ชุมนุมขอเอาไว้ที่บริเวณสำนักงานกพ.นะคะทางพลตำรวจโทสานิตบอกว่าต้องการให้ทุกคนนั้นอยู่ภายใต้กฎภายใต้กติกาตำรวจเองก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอนุญาตเฉพาะพื้นที่ที่ขออนุญาตในการชุมนุมเท่านั้นถ้าออกนอกพื้นที่ตำรวจก็จะต้องไปร้องขอต่อศาลออกหมายให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นยุติการชุมนุมไปนะคะ
ค่ะซึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวของทีมล่าความจริงนะคะได้ลงพื้นที่เพื่อไปติดตามความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นค่ะหนึ่งในกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะก็คือนายประสิทธิ์ชัยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะบอกว่าการกระทำของตำรวจทำไมถึงพยายามใช้กำลังเข้าเคลียร์กับกลุ่มผู้ชุมนุมถ้าเกิดจะจับกลุ่มเนี่ยอย่าใช้วิธีการป่าเถื่อนและครั้งต่อไปถ้าหากต้องการจะเปิดการเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะขอให้ใช้วิธีแบบสุภาพชนทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะไม่ขัดขืนแม้แต่นิดเดียวค่ะนี่เป็นฝั่งของคุณประสิทธิ์ชัยนะคะนอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวบอกว่าตำรวจนครบาลได้ขอหมายศาลเพื่อมาแจ้งกับกลุ่มผู้คัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินที่มาชุมนุมด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลโดยระบุว่าการชุมนุมนี้เป็นการกระทำความผิดตามพรบการชุมนุมในที่สาธารณะค่ะและสถานการณ์ขณะนี้นะคะคุณผู้ชมมีรายงานว่า
ค่ะ
ต้องจับตาคืนนี้ทั้งคืนค่ะเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปปิดกั้นพื้นที่โดยรอบเอาไว้หมดแล้วคือห้ามไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมรายใหม่เข้าไปเติมในกลุ่มผู้ชุมนุมที่ปักหลักกันอยู่ที่ด้านหน้าทำเนียบนะคะก็ต้องรอดูว่าจะมีปฏิบัติการอะไรเกิดขึ้นในคืนนี้ด้วยหรือเปล่า
ค่ะซึ่งท่ามกลางเสียงคัดค้านของกลุ่มผู้ต่อต้านยังคงดังขึ้นแต่ว่าการประชุมกพช.ยังคงเดินหน้าเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.วันนี้นายกนั่งหัวโต๊ะนะคะและก็สุดท้ายนี่ออกมาแถลงข่าวค่ะระบุว่าที่ประชุมกพช.ไฟเขียวเดินหน้าโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายและก็บอกด้วยนะคะว่านี่เป็นการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานในพื้นที่หลังจากที่โครงการนี้ชะลอก่อสร้างไปนานถึง2ปีค่ะส่วนกรณีที่มีผู้คัดค้านโครงการนี้อยู่นายกก็ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าสั่งการให้กระทรวงพลังงานไปทำความเข้าใจทำให้เห็นถึงความสำคัญของการอนุมัติโครงการนี้นะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงนายกพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ก็มีมติ ให้อะไรดำเนินการในเรื่องของโรงไฟฟ้า ถ่านหินเทคโนโลยีสะอาดที่กระบี่ ต่อไปนะครับตามขั้นตอนตามกฎหมายนะเป็นไปตามกฎหมาย อันนี้คือประเด็นนะ อย่าไปสร้างความขัดแย้งกันอีกเลยนะครับผมทราบว่ามีคนมาประท้วงประเทิงเลยนะเดี๋ยวค่อยดูที่ว่าเขาด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวก็จะให้ทางกระทรวงพลังงานจัดเจ้าหน้าที่ไปชี้แจง นะอย่าเอาประเด็นความขัดแย้งมาขึ้นก่อนเลยแล้วกันนะช่วยผมหน่อยเถอะ ไม่งั้นมันคือปัญหาแล้ววันหน้าไม่มีใครรับผิดชอบผมต้องรับผิดชอบอีกถ้า20 ปีข้างหน้ามันเกิดปัญหาเรื่องไฟฟ้าแล้วผมไม่เดินหน้าต่อเรื่องเหล่านี้รัฐบาลก็ลำบากนะ เพราะฉะนั้นก็ขอร้องบรรดามวลชนต่างๆที่ขัดแย้งต่างๆเนี่ยขอให้เข้าใจด้วย
นี่แหละค่ะนายกก็ชี้แจงถึงความจำเป็นต้องเดินหน้าในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่นะคะ
ค่ะ
ส่วนรัฐมนตรีพลังงานค่ะพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเรื่องของโรงไฟฟ้าเหมือนกันโดยบอกเลยนะคะว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ผ่านกระบวนการที่เกี่ยวข้องหมดแล้วทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการขอใบอนุญาตต่างๆพร้อมนำความเห็นของคณะกรรมการไตรภาคีดำเนินการต่อไปด้วยซึ่งหากผ่านกระบวนการต่างๆหมดแล้วจะเริ่มก่อสร้างเร็วที่สุดช่วงต้นปีหน้าเลยค่ะนั่นแปลว่าจะสามารถจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ได้ปลายปี 2564 หรือต้นปี 2565 ส่วนเรื่องของการทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้คัดค้านนะคะถึงตอนนี้ค่ะรัฐมนตรีพลังงานบอกว่าต้องไปแยกแยะกลุ่มที่คัดค้านที่ไม่เห็นด้วยในเรื่องอะไรที่ผ่านมาก็ไปทำความเข้าใจกันมากพอสมควรแล้วนะคะรวมไปถึงการลงพื้นที่สำรวจความเห็นชุมชนปรากฏว่าในชุมชนค่ะมีมากกว่าครึ่งเห็นด้วยกับการเดินหน้าก่อสร้างโรงไฟฟ้าในครั้งนี้ด้วย
ค่ะนอกจากฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะทีมข่าวของเรายังไปสัมภาษณ์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะคุณอภิสิทธิ์มองว่าการที่ที่ประชุมของกพช.มีมติให้เดินหน้าโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จังหวัดกระบี่ถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดและยังไม่สอดคล้องกับทิศทางอนาคตด้านพลังงานของประเทศทั้งที่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่า การตัดสินใจแบบนี้คุณอภิสิทธิ์มองนะคะว่าสุ่มเสี่ยงต่อความเสียหายของพื้นที่การท่องเที่ยวทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและประเด็นที่กังวลนั่นคือความขัดแย้งที่อาจจะไม่ยุติลงด้วย
ก็ถ้าถามผมผมก็ตอบว่าผมว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด นะครับไม่สอดคล้องกับทิศทางของอนาคต ของพลังงานนะครับมีทางเลือกที่ดีกว่า สุ่มเสี่ยงต่อการสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่การท่องเที่ยว ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นผมถือว่าเป็น ทุนที่มีค่า สำหรับพื้นที่ตรงนั้นและก็กังวลด้วยว่า ไอ้ความขัดแย้งก็จะไม่ยุติครับ นะครับแล้วก็ไม่ได้กระทบกับประเด็นความมั่นคงทางพลังงานอะไรทั้งสิ้นเลยครับ ก็ได้มีการนำเสนอไปแล้วเสียดายว่าไม่ดูทางเลือกให้ครบถ้วนเพื่อที่จะวางรากฐานสำหรับอนาคตครับก็ไม่เห็นด้วยครับแต่ว่า ก็เป็นอำนาจของท่าน